ต่อไปเป็นการทดสอบที่สามนะคะ การทดสอบโดยการเปรียบเทียบลิมิตนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ใช้คำว่านะคะ limit comparison test นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเรานะคะจะจำเป็นตัวย่อนะคะ เราอาจจะจำเป็นนะคะ L นะคะ C T ก็ได้นะคะ การทดสอบโดยการเปรียบเทียบลิมิตนะคะ หรือ limit comparison test เนี่ยนะคะ ทฤษฎีบทกล่าวไว้ว่านะคะ ให้นะคะอนุกรม เอ เอ็น และอนุกรม บี เอ็น เป็นอนุกรมที่แต่ละพจน์เป็นจำนวนบวกนะคะ โดยที่นะคะทฤษฎีบทเนี่ยนะคะจะแบ่งออกเป็น สาม ข้อหรือ สาม กรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ถ้าลิมิตของ เอ เอ็น ส่วนด้วย บี เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับ c นะคะ โดยที่ c ตัวนี้เป็นค่าคงตัวที่มากกว่าศูนย์นะคะ เราจะได้ว่านะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าอนุกรม บี เอ็น ลู่เข้า แล้วอนุกรม เอ เอ็น จะลู่เข้าด้วย หนึ่งจุดสอง ถ้าอนุกรม บี เอ็น ลู่ออก แล้วอนุกรม เอ เอ็น จะลู่ออกด้วยนะคะ กรณีที่สอง ถ้าลิมิตของ เอ เอ็น ส่วนด้วย บี เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับศูนย์นะคะ และอนุกรม บี เอ็น นะคะ ลู่เข้า แล้วอนุกรม เอ เอ็น จะลู่เข้าด้วยนะคะ ต่อไปกรณีที่สามค่ะ ถ้าลิมิตของ เอ เอ็น ส่วนด้วย บี เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เท่ากับ infinity และอนุกรม บี เอ็น ลู่ออกนะคะ แล้วเราสามารถสรุปได้ว่าอนุกรม เอ เอ็น ลู่ออกด้วยนะทีนี้นะคะจากทฤษฎีบทที่กล่าวไว้นะคะ เราสังเกตนะคะว่าเราจะมีอนุกรมสองอนุกรมนะคะ คืออนุกรม เอ เอ็น กับอนุกรม บี เอ็น นะคะ ในที่นี้นะคะอนุกรม เอ เอ็น นะคะจะเป็นนะคะอนุกรมที่โจทย์กำหนดมาให้เราตรวจสอบนะคะว่าลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะ ในขณะที่นะคะอนุกรม บี เอ็น เนี่ยนะคะจะเป็นอนุกรมที่เราสร้างขึ้นนะคะ เราสร้างขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบกับอนุกรมที่โจทย์กำหนดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะอนุกรมที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะคะจะเป็นอนุกรมเลขาคณิตหรืออนุกรม P นะคะทำไมถึงเป็นสองอนุกรมนี้นะคะ เพราะว่าสองอนุกรมนี้เป็นอนุกรมที่นะคะเรารู้ว่าลู่เข้าหรือลู่ออกอยู่แล้วนะคะ เราสามารถจะนำอนุกรม บี เอ็น นะคะ คืออนุกรมที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะคะ ไปนะคะ ทดสอบนะคะ อนุกรม เอ เอ็น นะคะ ซึ่งเป็นอนุกรมที่นะคะ โจทย์กำหนดมานะคะ ว่าลู่เข้าหรือลู่ออกได้นะคะ ทีนี้นะคะจากตรงนี้นะคะอย่างที่ครูกล่าวไว้นะคะอนุกรม เอ เอ็น นะคะเป็นอนุกรมที่โจทย์กำหนดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้นะคะครูขอเขียนย่อๆนะคะว่าอนุกรม เอ เอ็น นะคะคืออนุกรมโจทย์ นะคะในขณะที่นะคะอนุกรม บี เอ็น นะคะในขณะที่อนุกรม บี เอ็น อนุกรม บี เอ็น นะคะจะเป็นที่เป็นอนุกรมที่เราสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นครูขอเขียนย่อๆไว้นะคะว่าอนุกรมสร้างค่ะ นะคะอนุกรมสร้างนะคะ การทดสอบโดยการเปรียบเทียบลิมิตเนี่ยนะคะเราจะมีอนุกรมโจทย์กับอนุกรมสร้างนะคะโดยที่ เอ เอ็น เนี่ยนะคะจะเป็นพจน์ทั่วไปหรือพจน์ที่ n ของอนุกรมโจทย์ บี เอ็น นะคะจะเป็นพจน์ที่ n นะคะของอนุกรมสร้างนะคะพอเราสร้างอนุกรมมาแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะต้องหาลิมิตของ เอ เอ็น ส่วนด้วย บี เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะทีนี้นะคะพอเราหาลิมิตของ เอ เอ็น ส่วนด้วย บี เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เราสามารถนะคะจะแบ่งย่อยออกได้เป็นสามกรณีนะคะจากทฤษฎีบทนะคะถ้าเราจะเขียนเป็นข้อความนะคะเป็นเวอร์ชันย่อนะคะเราสามารถนะคะจะจำนะคะในลักษณะนี้ได้นะคะโดยที่นะคะในกรณีที่นะคะเราต้องการจะเปรียบเทียบลิมิตนะคะหลังจากที่เรานะคะสร้างอนุกรม บี เอ็น มาแล้วนะคะและเราหาลิมิตของ เอ เอ็น ส่วนด้วย บี เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ infinity มาแล้วนะคะ เราก็จะแยกนะคะออกเป็นนะคะสามกรณีนะคะ ครูเขียนย่อๆตรงนี้ไว้นะคะลิมิตนะคะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ เอ เอ็น นะคะส่วนด้วยนะคะ บี เอ็น นะคะลิมิตตัวนี้นะคะเราจะแบ่งนะคะออกเป็นนะคะสามกรณีค่ะ นะคะแบ่งออกเป็นสามกรณีนะคะ กรณีแรกนะคะถ้าลิมิตนะคะเท่ากับ c ซึ่ง c ตัวนี้มากกว่าศูนย์นะคะ ก็จะเป็นกรณีที่หนึ่งเห็นไหมคะแล้วเขาบอกว่านะคะ ถ้าอนุกรมสร้างลู่เข้านะคะแล้วอนุกรมโจทย์ก็จะลู่เข้านะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถนะคะจะจำนะคะเป็นง่ายๆได้นะคะว่านะคะ ถ้าอนุกรมนะคะสร้างลู่เข้านะคะแล้วอนุกรมโจทย์ก็จะลู่เข้าด้วยค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะเป็นข้อ หนึ่งจุดสอง ค่ะ หนึ่งจุดสอง เขาบอกว่าถ้าอนุกรมสร้างลู่ออกแล้วอนุกรมโจทย์ก็จะลู่ออกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในกรณีนี้นะคะเราสามารถจะจำเป็นนะคะ ถ้าอนุกรมสร้างลู่ออกแล้วอนุกรมโจทย์ก็จะลู่ออกด้วยค่ะ นะคะ เราก็จะจำง่ายๆนะคะว่าถ้าลิมิตนะคะเป็นค่าคงที่ที่มากกว่าศูนย์เข้าเข้าด้วยออกออกด้วยค่ะนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกรณีที่สอง กรณีที่สองเขาบอกว่าถ้าลิมิตเท่ากับศูนย์และอนุกรมสร้างลู่เข้านะคะ แล้วอนุกรมโจทย์จะลู่เข้านะคะ เพราะฉะนั้นกรณีที่สองนะคะ เราจะจำนะคะเป็นว่าลิมิตนะคะเท่ากับศูนย์นะคะ แล้วนะคะเข้าได้อย่างเดียวค่ะ เข้าอย่างเดียว นะคะ เข้าอย่างเดียวหมายความว่าอะไรนะคะ หมายความว่าถ้าเรา take ลิมิตมาแล้ว แล้วลิมิตมีค่าเท่ากับศูนย์ถ้าอนุกรมที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ลู่ออกจะใช้ไม่ได้ อนุกรมที่เราสร้างขึ้นมาจะต้องลู่เข้าอย่างเดียว แล้วจึงจะสรุปว่าอนุกรมโจทย์ลู่เข้าด้วยนะคะ ต่อไปกรณีที่สามค่ะ กรณีที่สามเขาบอกว่าถ้าลิมิตเท่ากับ infinity และอนุกรมสร้างลู่ออกนะคะ แล้วอนุกรมโจทย์จะลู่ออกนะคะ กรณีที่สามนะคะ เราสามารถจะจำนะคะว่าถ้าลิมิตมีค่าเท่ากับ infinity นะคะ แล้วนะคะ ลู่ออกได้อย่างเดียวค่ะ ลู่ออกได้อย่างเดียวนะคะ เราก็จะเขียนเป็นเวอร์ชันย่อว่า ถ้าลิมิตเท่ากับ infinity ออกได้อย่างเดียวหรือออกอย่างเดียวนะคะ หมายความว่านะคะในกรณีที่ลิมิตเท่ากับ infinity แล้วอนุกรมที่เราสร้างขึ้นลู่เข้าแสดงว่าใช้ไม่ได้ ถ้าลิมิตเท่ากับ infinity อนุกรมที่เราสร้างขึ้นต้องลู่ออกจึงจะสรุปว่าอนุกรมโจทย์ลู่ออกด้วยนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าลิมิตเป็น infinity อนุกรมที่เราสร้างขึ้นลู่เข้าแสดงว่าใช้ไม่ได้ เมื่อใช้ไม่ได้ เราจะต้องหาอนุกรมสร้างหรืออนุกรมที่ใช้ในการเปรียบเทียบใหม่ นะคะ